เอาบ่มีส์สูงหนึ่งเนาะเอาไปชิ้นหนึ่งใส่หวดเอารี่ประมาณนี้เอาไปจิ้จัดเลียนประมาณนี้แหละชิ้นหนึ่งเต็มหวดเนี่ยแะทุกคนนี่ตัวนี้สีน้ำเลยสบายดีทุกคนสบายดีตอนสาวเราทุกคนเนาะวันนี้มาพบก,กับสาวละอีก สมุนี้สาว่าสีมาห่อข่าต้มเนาะซึ่งมืออื่นเสาก็เป็นมือไซบานเป็นมือมุ่นหอ่อขาประดับดินนั่นเองทุกคน,นสมุนไพสลากก็ว่าสีมาฮ่อ,อขาห่อขาต้มหอ่อขานมนันทุกคนเนาะนี่ก็คือใบตอกฮ่อข่าซึ่งว่าฮ่าสีมาห่อข่าต้มมันเป็นแบบหยีดค้องคองเสาพุทธด้วยว่าสาเสาเหล่านี้ทุกคนเ่าสีมาห่อข่าต้มห่อขานมหรือว่เห็ดขาเจ๊กที่มาเจ๊กเข่าเจ๊กหนามห้ ทีร่รองรับไปแด่หรือเ้ากระนายเวนนะทุกคนเนาะซึ่งมือเสาก็เป็นมือบุ้นหอเขาประดมดินนะทุกคนเนาะมือนสลาก็ว่าสีมาหอเขาตมโอเคตอนนี้สลากระกสีมา,าตัดใบตองทุกคนอันนี้นคือใบตองที่หาสีม้าหอเขาตมแต่ว่าสลากระบะสีม้าหอขนมแนบเอาทุกคนเพราะว่าเขาตมสลาบอะไรหอเนาะตอนนี้สลากสะมาแนะนําเกี่ยวกับตัดใบตองทุกคนเดียวเอาตัดแลยกาเอาสี เปหนึ่งกันทุกคนเนาะเพราะวันนี้สลาบอลด้หาฮไม่ตองมาตากเนาะเพราะมันบอแดดทุกคนคนตกอยู่เต็มเมื่อวานนี้มันยังตกเลยเพราะเสาวห้าสีตากเราอะไรมีแต่เพราะว่าสีหนึ่งเอาทุกคนหนึ่งรือวาค้างใส่ไฟกระไรทุกคนแต่ว่าสลาสีหนึ่งเอาเนาะโอเคตอนนี้สลาก็สีมาตัดใบตองของเราทุกคนเนาะห้อสีตัดพอาณทุกคนเพราะว่าห้าสีห้อขนมแนบเนาะ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะทัดแล้วเขาจังสีเอาใบตองไปหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็เขาสีห่อเนาะหลังจากเขาหนึ่งอันนี้แล้วเดี๋ยวเขาสีไปห้าหนึ่งใจมันเนาะใจที่เขาสีเห็ดนี่นะใจทั่วเหลืองสำหรับสีเห็ดนะทุกคนแต่ก็กับตาเขียดอันนี้น ทุนสีประมาณนี้เนาะทามันในเกินไปเดี๋ยวบัดเฮอลลเฮอลลาจะที่จีกออกทุกคนตอนนี้ฮากา็คิดตัดแล้วก,ก็บิดไปหนึ่งก่อนเนาะการ่อขล์ขนมขนมกระปินอีกยีดของประเพณีหนึ่งทีสาพุทธเฮ็ดกันมาแต่โดนนาเนะทุกคนเนาะแต่ปู่ญาตายายนละเพราะว่ามืออื่นเสาก็เป็นมือไส่บาท ใส่บาทบุญหัวขาวบดดินเนาะนั่งจาาที่ว่าแต่ก่อนมันเป็นบุญอันนั้นเขาพันธ้าแต่ว่าอันนี้มันเป็นบุญหัวขาวบดดินเนาะเขาที่มาใส่โกใส่บาทแล้วก็แจเขาวเจกข้ามให้ผู้ที่ร่วงรับไปแล้วแล้วก็เยากับน,นเวงนะทุกคนอันนี้ก็ที่ประมาณนี้นะทุกคนสลระเองกะ็ดบุคคอยถนัดปันได สิตัดทีละหน่อยนะเพราะว่าติตัดทามันหน่อยสลายบ่ได้ลยที่ประมาณนี้ทุกคนเดียวสลาดซีต่อไปสลาดกระชิมเอาใบตองไปหนึ่งกระชิมหนึ่งทัวร์อันนั้นทัวร์เรื่องน้ำเนาะหนีก็ะฝนตกทุกคนเลยหนาวหนาวหฮาเนาะ นนวันนี้ก็ฝนตกใจเมื่อวานนีก็ตกทุกคนเลยสกิดสีเรื่องชีมีเรื่องมาแบบก,กันวันนี้มาเมากันเลยทุกคนเลยใบ,บตองยังสวยงามฮิดกับโมปินทุกคนเลยชียองเฮิตทางแล็กนี่แหละทุกคนทางแล็กในชีวิตโอเคทุกคนนี่ก็คือใบตองที่เฮาหนึ่งเนาะ นี่เขาหนึ่งแล้วเขาเกร็จแล้วเนาะตัวนี้เขากำลังเอาอ๋องต่อไปเขากะสีหนึ่งทัวรหลื่องทุกคนนี้คือทัวรหลื่องที่เขาแซลไว้เนาะนีเขาสิเห็ดใจมันทุกคนเดียวสำหรับที่เขาใส่หัวเนาะเขาเนียนยืนนะนั่งแบบนี้นะทุกคนมันบมได้มีน้องนี่ก็คือทัวเหเลื่องที่เขาสิเห็ดใจเขาก็สีหนึ่งไว้ทุกคนนีเนาะ อย่าท้องลงเลยนี่น้องทุกคนเนาะนี่ก็คือตัวเดืองของเราเดียวสละที่เอาไปหนึ่งเนาะเอาไปหนึ่งให้มันพุให้มันสุกแล้วคาา่ะจังสีใส่น้ำตาลลงไปนะทุกคนนี่ตัวเดืืองก้อนเดียวค่ะจัะ จิมมะเสต้าเขียดอีหยังประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาซึ่งนึ่งถั่วเหลืองเล็วก่านาะจังสิเฮ็ดพวกนั้นเพราะว่ามันยากก็คือยากกว่าที่ว่าเฮาเนืองถัวเหลืองเลยเขาเสตถั่วเหลืองให้มันผุแล้วทุกคนเนาะมันอื่นมันก็บ่ยากนีโตของเฮาก็เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ว่าสิเสร็จตัวนี้เฮาก็เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวตอนนี้อันสละที่เอาไปหนึ่งกันเนาะตอนนี้กการนึ่งถัวเหลืองของเฮากับสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำตาลใส่ทุกคนตัวนี้ก็เอาลงจดหอนๆเลยอู้หอน <c oughs> อันนี้ก็คือตาเกียดตองนะเฮาเนาะเฮาใส่ใส่น้ำเป็นทีเดียวเดียวเฮากับสีเอา,ก,เอากะทิลงไปเพราะว่ากลัวมันเนาะทุกคนเนาะเดีเ๋ยวเ่าสีปรุงตัวนี้ก่อนเนาะสิใส่น้ำกะทิหัวใส่น้ำมาอันไนใส่ตาเกียดกันนะทุกคนมันมันเทออกไซเลย เนาะทุกคนนีประมาณนี้เดี๋ยวเอาติสซาสาวขึ้นเนาะนี่สวยงามเลยดิดิก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่สลัดที่มาฮอขอนมเนบเนาะทุกคนเนาะเป็นประวัติศาสตร์เลยแหละเก็บไว้ในห้องสมุดเลยแหละทุกคนเลยนี่ประมาณนี้หอมหอมเลยเนาะ นเนนาะี่ก็ถือว่าเรียบร้อยนี่เท่าต่อไปเท่ากระซีเอาน้ำตาลใส่เอาน้ำตาลใส่ถั่วเดือดของเฮาเนาะทุกคนเนาะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเฮากระซเท่าเลยให้หวานๆเลยเนาะแซ็ปมาวานมาแซ่บใส่ทุกคนเลย เราทุกคนน้ำตาลสีไลยเนยจัดหน่อยเพรา,วาะว่าสำหรับมันหวานเดียวหรอกทุกคนมันเขัากันเนาะให้น้ำตาลมันละลายสักกาให้มันตกนนนเป็นหนาำทำงานดูสิหวาน เริ่มฮอแล้วเนาะนี่ก็คือฮอข้างแรกอุปินก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเฮาแอบข้างแรกในชีวิตของเฮาประมาณนี้เดี๋ยวที่เริ่มฮอต่อไปเลยนี่ก็คือฮอแบบว่าั้างซีอิดนะที่เฮาเริ่มฮอเนาะว่าฮอเขาเปลี่ยนะทุกคนเฮาก็เห็นประมาณนี้เนาะเขาเห็นเขาเห็นเนาะทุกคน ตลาดกรสีห้องมัเป็นนะทุกคนเลยสีห้องทุกคนเบิ่งนี่นหะห้องสดๆใหม่ๆก็อย่าตุ่มเต่าก็ได้เดี๋ยวจะใส่ทัวเรื่องใส่มรงกลางมันทุกคนเนาะเ้างจะเห็นใจมันเนาะนี่คือตะเกียบเดี๋ยวต่อไปเอาก็ะสีอาตัวนี้พับเข้าในานะนี่เนาะ็นเนาะมีสีทุกคน ต่อไปก็ะพับจังสีสลาก็ะหอบว่าเป็นเนาะก็เริ่มเริ่มใหม่ๆหม่บัชีพับเป็นหรือวอทุกคนเลย <c oughs> บัวชีนัดเขาใน <c oughs> นี่ทุกคนก็ะิประมาณนี้ <c oughs> มันอยู่บรหบน,นใดจุดใจกลางของอันนี้นะทุกคนเนาะปกติมันจะอยู่ใจกลางเนาะ โตแหลมๆนะทุกคนสีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเ่าสีเห็ดไปเดือดเดี๋ยวก็สะค่อยเยอยป็นเนอง <c oughs> พอบใจตัวเองเดี๋ยวก็ค่อยเป็นนะทุกคนเลย <c oughs> ยังเขาสีเห็ดเป็นนะทุกคนนอกเ่ากะแอบไปเดืเอดละเดี๋ยวมันก็เป็นเนอง นของเอาก็สีประมาณนี้เงินสองไปใส่บาท <c oughs> สิตามาดีสิตากระสีประมาณนี้นะทุกคนเนาะนี่เสีไว้ เขาขก็สิีพภาพไว้ให้มันเขาในเนาะตรงนี้เนะาะห่อสีหยัดใส่ในตรงนี้นมาานันจะเพนี่เนาะเดี๋ยวมันก็สิงามไปเรื่อยๆล่ะขั้งแรกก็สิประมาณนี้แล้วล่ะ <c oughs> ขั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยะไลโลมันจดจำ มาการหอขนมในร้อวสาะมันเป็นจังไรให้โลกมันจดจำเอาไว้เดินจากหน่อยเป็นใหญ่ๆเอาทุกคนจีลอดจูบอดีทุกคนเลยอดบอกกอะให้มันหูกันไปเลยให้ลูกจดจำไว้ก่อน ราะว่าสระเขาไม่เคยหัวจากเถื่อนเนาะทากเขมาห่องนี่ยแหละังล้งแรกในชีวิตเลย <c oughs> <c oughs> ทางแรกในชีวิตเลยจะให้ กะซีประมาณนี้เราเนาทุกคนเนาะห่อขนมเนี่ยแต่มันจะบาง,งามปานใดเพราะว่าเขหาห่อทันเป็นเถอะนะเดี๋ยวห่อห่อเดี๋ยวมันก็สีงามเองทุกคนเฮาหนี่ละใครชิงามเป็นหน่อยอาจารย์เฮ้อไปไหนเดี๋ยวทุกคนเนาะวันนี้ให้มันได้ายนะแต่ว่ามันมจะมีอยู่ว่อันงามๆามามันะทุกคนว่าเขาจะไปใช้บา้าน เริ่มงามเลยหลายคนพอบใจตัวเองเรื่อยๆเนาะห่อชีเริ่มเริ่มงามเลยสีเริ่มงามแล้วอจจออนะโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้การห่อขนมแหนบคลองสระก็เป็นที่เรียบร้อยอาจจะบ่ง,งามแต่ว่าสนัดตั้งใจเฮ็ดนะทุกคนเนาะนี่ทุกคนก็ประมาณหลายหาสิบเกานะเนาะทุกคนเนาะอาจจะบ่งามแต่ว่านัดสระก็ตั้งใจเฮ็ดชุดสีมือนะทุกคนเนาะนี่สระกะชีเอามาใส่หัวแล้วก็สีหนึ่งนะทุกคนนีี่่ม น,น่าเสกจีน่าทุกคนเนาะบองามแต่ตั้งใจเฮ็ดสุดซิมืออะไรอย่าถุงสุดๆเลยแหละชิ้นหนึ่งใส่หัวอ้เนาะทุกคนเนาะเอาบะมีสื่อหน <c oughs> e ึ่งเนาะเอาไปชิ้นหนึ่งใส่หัวตออนที่ประมาณนี้เอาไปชิจัดเรียนประมาณนี้แหละชิ้นหนึ่งเต็มหัวต้อนนะทุกคนนี่ตัวนี้สีงามเลยทุกคน ใบต่อของเขาเบิดมาทุกคนเนาะมันยังเรืออยู่หน่อยหนึ่งใบต่อเขาเบิดก่อนเอาชิ้หนึ่งขนมแหนบบทุกคนเนาะหัจัดเดียนประมาณนี้เลชินหนึ่งเต็มวัดเลยบาทเดียวนะทุกคนเนาะนลอยๆทุกคนพอดีใส่บาทเลย เวาสิเก็บเอาตัวไรแล้วหน่อยแล้วก็สิงามๆในสิเก็บไว้ใส่บาทคนนี้ก็มีเนาะตอได้บ่เห็ตอได้ตอได้ต่อยิ่คุณด้ตอยิ่งเด้อแน่มึงสิตอด้ตอด้มีมหันเด้อแน่เด้อทุกคนเนาะตอนนี้ก็เฮาก็กลังเอาขนมแนบใส่หวดเนาะเดี๋ยวเฮาสิดัไฟขึ้นแล้วก็สินึ่งเนาะนี ขนมข้าเขากันสีประมาณนี้นะทุกคนเนาะตอนนี้ในการฮดหฮอข้ขวต้มแหนบข้อพลากระเป็นที่เรอยเดี๋ยวตอนนี้สลากไม่แต่ถาไปหนึ่งเลยกระถาซุกนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามาเบิง้งน้ำกันตอนซุกที่เป็นอย่างไรโอเคไปกันเลยโอเคนะทุกคนตอนนี้กันนี่เนาขนมเหนบข้ขาวขาสุกเป็นที่เรอยเดี๋ยวเอาสีไปให้เบิ่อจะอีนี่ให้วาบวงามทุกคนนี่เนาะ โอ้โหฝเีจะเอาไว้ไปใไส่บาท <laughs> หอนหอนกำลับสดจดหอนหอนเลยโอ้โี่สิแกให้กินก่อนนะทุกคนเนาะ <laughs> ตตวนี้มันออก <laughs> <laughs> แกะเบิ่งก่อนเป็นจังไรอ้สดสดหอนหอนกำลังปงหนึ <laughs> ่งจ่าย นี่ท <ım 999> ุกคนมาเทประมาณนี sí <made> <confused Hawaiian> <ana> ้เนาะหน้าตาก็สีดีเนี่ยจักน้อยดีคือจากของเหี้ยทุกคนนี่นี่ก็คือตาเกียรติเฮาใส่เนาะนี่ก็คือยังวะตัวเหลืองเดี๋ยวเฮาสซีเอามาไหวลำกันนี่นะทุกคนเนาะเฮาสซีเลียนไหวลำกันโออกจากหมอกอู้ยสดๆฮอนๆเลยกำลังฮอนๆเลยจ้ะ ว้าวตัวงามก็มีตัวขี้ลายก็มีทุกคนมีตัวนี้สิงามน,นี่อืงาทุกคนเนะาะกำลังสดๆหอนๆเลยโอ้่อยเบิดก่กนเนาะเนี๋ยทีรีวิว่อยเบิด์เอาใส่เวลาหนึ่งประมาณสามสิบนาทีแนละ้วทุกคนเนาะ ว่ามันจะสุกแต่เวลาสามสิบนาทีหรือว่าสมมงนึงันเองว้าวหอ,อนดินี้อาจจะงามในอะไรตัวนี้เลยทุกคนเดีดยจ,จะเอาไว้ไปใสบ่บานตัวอะรที่มันงามทุกคนเนาะรั้งแรกในชีวิตเลยยี่หอเองเห็ดเองเห็ดเอง,เเองทั้งหมดเลย ใบตงองก็สำรับไปเอาเองทุกคนเขาธรมรมดาอะไรบริสุทธิ์นอกใบตองเนาะไปเอาอสวนนี่อู้หอนอนนอนน,อน <c oughs> สดทอนทอนนี่ทุกคนทองเฮาก็สิประมาณนี้เดียวสสสเสร็จแล้วกินกินกัน แ <laughs> สบทุกคนแสบสบีหวานๆทีอย่างประมาณนี้ใจมันนี่เนาะ <laughs> <laughs> แต่ทุกคนเลยพอดีเนาะแบบมันหวานเกินไปแล้วก็บ่มันเกินไปเนาะ <laughs> แซบไลค์ทุกคนนี่เนาะสำหรับมือนี้กีเท่าใดสามีเราทุกคนเนาะเท่าใดขนมเนี่ยเป็นที่เดือบร้อยอเนาะโอเคได้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สลากก็บทีข้อจบคลิปไว้สนิทไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้เจลาเด้อสรหรับวันนี้สลาเก็นทข้อโตไปก่อนบ๊ายบาย